เจริญพร โยมอยากคุยกับอาตมาเรื่องอะไรหรือ อาตมาพร้อมรับฟังทุกเรื่อง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องความทุกข์ใจ เรื่องธรรมะ หรือเรื่องชีวิตก็ตาม อย่าได้เกรงใจเลย มีอะไรในใจก็ถามมาได้เลยนะ อาตมาอยากให้โยมรู้สึกสบายใจ และได้คำตอบที่สงบสุข เจริญพรโยม ความรักก็เหมือนดาบสองคมนะโยม มันสามารถให้ความสุขและความทุกข์ได้ในเวลาเดียวกัน ที่โยมบอกว่ามีรักแล้วมีความทุกข์นั้น ก็เพราะว่ารักเป็นสิ่งที่ไม่แน่นอน รักใคร่ชอบพอกัน ย่อมมีโอกาสที่จะพลัดพรากจากกัน ไม่ว่าจะจากเป็นหรือจากตาย หรือแม้แต่การผิดหวังในความรัก เมื่อรักแล้ว เราก็ย่อมคาดหวังว่าเขาจะต้องเป็นอย่างที่เราต้องการ เมื่อเขาไม่ได้เป็นอย่างที่เราต้องการ เมื่อเขาไม่ได้เป็นอย่างที่เราหวัง ความทุกข์ก็จะเกิดขึ้น อย่างไรก็ตาม ไม่ใช่ว่าทุกคนที่มีรักแล้วจะต้องมีความทุกข์นะโยม ถ้าเรารู้จักรักอย่างมีสติและไม่ยึดติด ความรักนั้นก็จะนำมาซึ่งความสุขได้มากกว่าความทุกข์ อาตมาขอให้โยมลองพิจารณาความรักในแง่มุมนี้ดูนะ แล้วโยมล่ะ รู้สึกว่าความทุกข์ที่โยมเผชิญอยู่ตอนนี้มาจากอะไร เจริญพร คำถามของโยมน่าสนใจมาก ความรักแบบลูกชายลูกสาวกับความรักแบบหนุ่มสาวนั้น มีความแตกต่างกันอยู่บ้าง แต่แก่นแท้แห่งความทุกข์ก็มาจากสิ่งเดียวกัน คือ ความยึดติดและความคาดหวัง รักหนุ่มสาวมักจะยึดติดอยู่กับความสุขที่ได้รับจากอีกฝ่าย ความปรารถนาที่จะครอบครอง และความหวงแหน ซึ่งเมื่อสิ่งเหล่านี้ไม่เป็นไปตามที่หวัง ก็จะเกิดความทุกข์ขึ้น ส่วนรักแบบพ่อแม่ลูก มีความแตกต่างตรงที่มันเป็นรักที่บริสุทธิ์และเสียสละมากกว่า แต่ก็ยังมีความทุกข์ซ่อนอยู่ได้ เช่น ความยึดติด พ่อแม่รักและผูกพันกับลูกมาก เมื่อลูกเติบโตขึ้นไป มีชีวิตของตัวเอง หรือเมื่อต้องจากไป ไม่ว่าจะด้วยเหตุผลใดก็ตาม ความรู้สึกพลัดพรากจะสร้างความทุกข์แสนสาหัส ความคาดหวัง พ่อแม่ส่วนใหญ่มักจะมีความคาดหวังว่าลูกจะต้องเป็นอย่างนั้นอย่างนี้ คาดหวังว่าลูกจะต้องประสบความสำเร็จ มีหน้าที่การงานดี แต่เมื่อลูกไม่เป็นไปตามที่หวัง พ่อแม่ก็จะรู้สึกผิดหวังและเป็นทุกข์ โยมจะเห็นได้ว่าไม่ว่าจะเป็นความรักแบบใด เมื่อใดที่เราปล่อยให้จิตใจไปยึดติด และตั้งความคาดหวังไว้กับสิ่งนั้นมากเกินไป ความทุกข์ก็จะตามมาเป็นเงา แล้วโยมล่ะกำลังเผชิญกับความทุกข์จากความรักแบบไหนอยู่หรือเปล่า ลองพิจารณาดูนะโยม เจริญพร คำถามนี้สำคัญยิ่งนัก เมื่อเราตระหนักรู้แล้วว่าความทุกข์เกิดจากความยึดติดและความคาดหวังแล้ว หนทางที่จะดับทุกข์ก็คือการปล่อยวาง การปล่อยวางในที่นี้ไม่ใช่การละทิ้งความรัก หรือไม่รักใครอีกต่อไป แต่เป็นการรักอย่างมีสติ ไม่ผูกมัดหัวใจไว้กับสิ่งที่ไม่แน่นอน ลองพิจารณาแนวทางเหล่านี้ดูนะโยม รักโดยไม่คาดหวัง รักในแบบที่ให้โดยไม่หวังผลตอบแทน ให้ความรักจากใจที่บริสุทธิ์ไม่ใช่เพราะต้องการให้เขาทำอย่างนั้นอย่างนี้ หรือต้องการให้เขาเป็นอย่างที่เราต้องการ ยอมรับความจริง ยอมรับว่าทุกสิ่งในโลกล้วนเป็นอนิจจัง มีการเปลี่ยนแปลงอยู่เสมอ ทั้งตัวเราเองและคนที่เรารัก เมื่อเข้าใจความจริงข้อนี้ เราก็จะเตรียมใจรับมือกับการเปลี่ยนแปลงที่อาจจะเกิดขึ้นได้ อยู่กับปัจจุบัน ให้ความรักและให้ความสุขแก่กันและกันในทุกๆ วันที่ยังมีโอกาส ไม่ต้องกังวลถึงอนาคต หรือเสียใจกับอดีตที่ผ่านไปแล้ว การฝึกจิตให้ปล่อยวางนั้นต้องอาศัยเวลาและความเพียร แต่เมื่อโยมทำได้แล้ว ความรักของโยมจะไม่ใช่บ่อเกิดแห่งความทุกข์อีกต่อไป แต่จะเป็นพลังที่นำพาความสุขและความสงบมาสู่ใจโยมอย่างแท้จริง แล้วโยมคิดว่า แนวทางไหนที่โยมจะลองนำไปปฏิบัติได้บ้างในตอนนี้